สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ มาจ้า มากินยำกับตีจ้ะ อันนี้ยำเห็ดดำใส่ผักกูดเนาะจ้ะเนาะ ใส่ยอดผักกูดค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ ใส่กุ้งใส่ปูอัดไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้ำผลไม้จ้ะ น้ำบลูเบอร์รี่ ซื้อมาให้มันดูด เพิ่นลดราคาไหมคะ เพิ่นซื้อมาสองขวด 50 โครนเนาะจ้ะเนาะ ตีก็ซื้อมาสี่อย่างค่ะ สี่ชนิดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บอยู่จ้ะ แต่มนุษย์ซิม มนุษย์บ่ค่อยมักปานใด เพิ่นมักกินน้ำส้มมากกว่าเนาะจ้ะ ตีก็ซื้อน้ำส้ม ซื้อน้ำผลไม้รวมมานำจ้ะ มาค่ะพี่น้อง มากินนำตีค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะจ้ะเนาะ มากินนำกันค่ะ แซ่บมากเหมือนเก่า คือเก่า ผักกูดจ้ะ อีกบ่โดนบ่นานได้เก็บผักกูดเฮาแล้วพี่น้อง <laughs> สีสันอาจดูบ่น่าเผ็ด แต่ว่าเผ็ดเลยค่ะ เจอไปแล้วลูกโดด อาหารเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้อง ตีนะคะ เป็นคนที่มักกินพวกยำ พวกตำหยังซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพวกอย่างอื่นบ่เท่าใดค่ะ สุดยอดมากจ้ะ เป็นไงน้อจ้ะ สบายดีกันนะคะเนาะ ทางบ้านเฮา ฝนฟ้าอากาศ มื้อนี้ก็หนาวคักค่ะ ตัวคลิปเก็บเห็ดตีลงมาเหมือนเบิดเลยค่ะเด้อ เดี๋ยวประมาณสองหรือสามคลิปเนี่ยจ้ะ เราติทยอยลงให้เนาะ ตัวป่าเดือนหลายนะคะ บ่ได้ไปแล้วจ้ะ ตอนนี้นะคะ ตีก็ได้ลงคลิปแบบแนวแบบ คือหยังเกาะ บ่เว้าเนาะจ้ะ แต่ก็จะใช้เสียงเพลงแล้วก็บรรยาย คำบรรยายแทนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อแบบบ่ให้คลิปมันซ้ำกันกับช่องนี้เนาะจ้ะ เป็นการทดลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ แต่ว่าอาจจะมีคำเว้าขึ้นมาเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิบ่ได้เว้าเหมือนคือคลิปในช่องนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะเฮ็ดเกี่ยวกับแบบไลฟ์สไตล์นะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของตีนล่ะค่ะ กับเด็กน้อยกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ ถ่ายบรรยากาศ ส่วนมากจะถ่ายวิว ถ่ายทิวทัศน์เนาะจ้ะ บรรยากาศรอบๆ ในแต่ละมื้อให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง ยำพริกลูกโดด คลิปก็สิบ่ยาวเด้อค่ะ ในช่องนี้ เป็นคลิปสั้นๆ เนาะค่ะ ก็จะติดฝากพี่น้องเข้าไปติดตามรับชมเบิ่งแหน่เด้อจ้าเด้อ ถ้าถูกใจบ่ถูกใจจั่งใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่จะมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ ส่วนช่องนี้ก็จะเฮ็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง แบบเก่าเลย ช่วงนั้นกะ ที่แรกว่าจะหยุดเฮ็ดไปแล้วเนาะ แต่ว่าก็เสียดายยอดซับนะคะ ก็ยังมียอดซับอยู่เนาะ แต่ว่ายอดเงิน ยอดรายได้ก็ยังบ่ขึ้นดอกจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีเฮ็ดคลิปลงเนาะจ้ะเนาะ ยอดรายได้มันก็บ่ขึ้นบ่มีจ้ะ เฮ็ดเก็บไว้เป็นไดอารี่จ้ะพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกเบิ่ง เอาไว้ให้เจ้าของเบิ่งยามเฒ่าเนาะจ้ะ ในช่องที่สองเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าติ๊จะเฮ็ดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเนาะจ้ะ ติ๊ก็จะอาจจะบ่ได้ถ่ายมื้อเดียว แล้วก็ลงคลิปเลยเนาะจ้ะ อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วก็จะเอามารวบรวมให้เบิ่งเนาะจ้ะ น้ำผลไม้นี่กินดีดีจ้ะ มันหอมไหมคะ อุ๊ย ติ๊ว่านึกบอกพี่น้องผิด คิดว่าเป็นบลูเบอร์รี่ อันนี้องุ่นจ้ะ องุ่น สะพอมันดูบ่มัก น้ำองุ่นม่วงจ้ะ คิดว่าลูกสิมักกิน เลยลองซื้อมาให้เพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบ่มัก เพิ่นมักแบบกล่องนะคะ ถ้าผู้ใดมักคลิปแบบแนวเม้ามอยนะคะ เม้ามอยหอยสังข์ ก็มาช่องนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ผู้ใดมักคลิปแนวความสวยงาม ความเห็นวิวทิวทัศน์ ก็ไปช่องที่สองเนาะจ้ะ มันก็จะมีความแตกต่างกันน้อยหนึ่งค่ะ มันก็จะบ่ได้แตกต่างกันหลายเนาะค่ะ แต่ว่าก็จะพี่น้องได้เห็นนะคะ ถึงความแตกต่างอยู่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ อาจจะเห็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตีหลายขึ้นนะคะ การใช้ชีวิตในแต่ละช่วง ในแต่ละเวลาเนาะค่ะเนาะ ในแต่ละอาทิตย์ แต่ละมื้อจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็กินเม้ามอยคือเก่าจ้ะ <laughs> เพราะว่าจะเซตคลิปหยังไปลงในช่องนั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าคลิปเดี๋ยวเก็บเห็ดก็จะเป็นคลิปซ้ำกันอีกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยลองทดลองเบิ่งค่ะ เป็นการทดลองเนาะจ้ะเนาะ ดีบ่ดีใดก็คอมเมนต์บอกตีเด้อจ้ะเด้อ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ส่วนที่เหลือก็ไว้ให้กินคือเก่าจ้ะ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ตีกับพามากินส่ำนี้เนาะคะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจตีนะคะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ